ในเช้าวันนี้พระเจ้าก็จะให้พระพรแก่ท่านนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ นั่นคือพระสุรเสียงของพระเจ้านะครับ ที่ผ่านมาทางนักเทศน์ของเรานะครับ และผู้นำที่รักของเรานะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเลยครับ อาจารย์โอริกศรีวงศ์ครับ
เอาละครับวันนี้มีโอกาสได้มาดูวจนธรรมของพระเจ้านะครับต่อเนื่องกันในเรื่องของเรียกว่ายาแก้พิษนะครับหรือว่าสิ่งที่มาจากพระคัมภีร์เพื่อจะช่วยให้เราสามารถจะมีชีวิตที่มีชัยชนะได้นะครับวันนี้เราจะมาดูพระคำของพระเจ้าต่อไปนะครับในสดุดีบทที่23ข้อ4นะครับเป็นพระคัมภีร์ซึ่งเชื่อว่าพี่น้องคงคุ้นเคยเป็นอย่างดีเรามีโอกาสได้ยืนขึ้นอีกสักครั้งนะครับอ่านวจนะพระเจ้าร่วมกันนะครับสดุดีบทที่23ข้อ4นะครับ1 2 3แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ให้เราอธิษฐานนะครับข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำพาในเช้าวันนี้ที่เราจะรับวจนธรรมของพระเจ้า เพื่อเป็นอาหารในฝ่ายวิญญาณประจำสัปดาห์เพื่อเราจะดำเนินชีวิตอย่างมีความสดชื่นแข็งแรงมีความสุขและประสบความสำเร็จสามารถจะฝ่าฟันทุกภาระปัญหาและสร้างโอกาสต่างๆในชีวิตได้โดยการให้พระเจ้าของพระเจ้าเป็นโคมส่องทางสำหรับทั้งหลายอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าขอให้นำเราตลอดในวันนี้ทั้งวันด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเชิญนั่งลงได้ครับ ถ้าเราไม่เคย ผ่านสภาพความโหดร้ายหรือความเศร้าหมอง หรือการสูญเสียคนที่ตัวเองรัก หรือภาวะที่ตกต่ำหรือมืดมิด หรือภาวะความแห้งแล้งในชีวิตนะครับ เราจะไม่สามารถเป็นคนที่มีความลึกซึ้ง เราไม่สามารถเป็นคนที่มีความรู้หรือมีความสามารถหรือไม่สามารถเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงได้ แท้จริงปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้นทำให้เรานั้นมีชีวิตที่หนักแน่นมั่นคงยิ่งขึ้นด้วยซ้ำไป นะครับใน ตึกแห่งหนึ่งซึ่งปัจจุบันได้ชื่อว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกนะครับชื่อว่าตึกเบิร์จคาลิฟานะครับซึ่งสร้างโดย ที่เมืองดูไบนะครับหรือเรียกอันว่าดูไบทาวเวอร์นะซึ่งมีภาพตึกให้ดูนะครับ เป็นภาพของตึกซึ่งสูงมากเลยนะครับพี่น้องสูงถึง160ชั้น นะฮะความสูงเป็นเมตรนั่นก็คือ828เมตร พูดได้ง่ายก็คือเกือบกิโลหนึ่ง นะครับ โดยนั้นเป็นการสร้างโดยคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากกว่าตึกละฟ้าต่างๆที่เกิดขึ้นมีความแข็งแรงขนาดไหนแข็งแรงขนาดที่ว่าเครื่องบินไม่สามารถจะชนทะลุตึกได้ เหมือนกับอาคาร World Trade ที่โดนเครื่องบินถล่มที่ผ่านมาแม้เครื่องบินมาชนตึกหลังนี้ก็ยังสามารถ ยังคงอยู่ได้ นะครับได้มีมูลค่าการสร้างที่มหาศาลมากก็คือ 1,500 ล้านเหรียญสหรัฐนั่นเอง และมีโครงสร้างที่แข็งแกร่งก่อนที่จะมีการสร้างตึก แห่งนี้ขึ้นมานั้นนะครับนี่เป็นภาพการเปรียบเทียบของตึกนะครับดูไบทาวเวอร์ด้านซ้ายมือแล้วก็เปรียบเทียบกับตึกที่มีอันดับสูงต่างๆของโลกนี้ได้มีการขุดดินลงไปอย่างลึกมากนะครับเพื่อวางโครงสร้างฐานที่ใหญ่ นะตึกหลังนี้ได้มีการสร้างที่ต้องใช้ภาวะหรือสิ่งต่างเหล็กอย่างมากมาย ผ่านกระบวนการที่ต้องทำงานอย่างหนักจริงๆดังนั้นพื้นฐานของตึกที่มีความสูงตระหง่านหรือแข็งแกร่งนั้นก็มาจากการขุดดินแล้วก็มีมาจากการที่ไปสู่ภาวะที่ลึกแล้วก็มีความโหดนะครับต้องไปเจอทะเลทรายน้ำทะเลอะไรเยอะแยะมากมายนั่นคือเป็นสิ่งที่ตึกขึ้นมาได้นะครับดังนั้นแท้จริงชีวิตของเรานั้นมีเวลาที่ดีแล้วก็มีเวลาที่ร้ายจริงไหมครับมีเวลาที่เราสมบูรณ์นะครับมีเวลาที่เราพลาดพลั้ง มีเวลาที่เราเจ็บปวดแล้วก็มีเวลาที่เรามีความสุขยินดีนั่นเองมีชัยชนะมีพ่ายแพ้มีความสำเร็จบางครั้งเราก็ล้มเหลวบ้าง พี่น้องกี่ท่านเคยสอบตกไหมครับ มีช่วงสอบตกใช่ไหมครับแล้วก็มีช่วงสอบได้มีใครเคยได้คะแนน top ไหมครับ top ของห้อง นะผมเองก็เคยได้คะแนน top ของห้องและมีบางวิชาก็ได้สุดท้ายของห้องเหมือนกันนะมีเวลาที่สิ่งนี้ทำให้ชีวิตเรานั้นมีความหนักแน่นมากขึ้นนะมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ดังนั้นมีความสำคัญยิ่งมีครั้งหนึ่งผมมีปัญหาเรื่องภาวะการเงินอย่างรุนแรงจนขนาดที่ว่า มีเสียงโทรศัพท์มาก็สะดุ้งได้ นะสะดุ้งเสียงโทรศัพท์ว่าใครจะโทรมานะลุ้นดูนะครับรับโดยการทำเป็นเสียงคนอื่นก่อนฮัลโหลสวัสดีครับ <laughs> เผื่อว่าได้เป็นคนอื่นก็ไม่ใช่โทรผิดนะครับถ้าเป็นเพื่อนเราก็ค่อยรับไปเนี่ยกลัวเจ้าหนี้มาทวงอะไรเป็นต้นแล้วก็จนมีครั้งหนึ่งเครียดหนักจนเดินไม่ตรงทาง นะแล้วก็เดินเอียงๆนะครับไม่รู้ทำไงดีก็เลยขึ้น รถสองแถวไปโรงพยาบาลเชียงใหม่รามไปนอนอยู่ประมาณ3 คืนนะครับเพราะมีการเครียดจัดจริงๆแล้วก็ผมก็งอกมากนะครับตอนนี้หลังจากแต่งงานผมก็ไม่ค่อยงอกแล้ว นะครับเพราะว่า ภรรยาช่วยถอนให้ไม่ใช่นะเพราะว่าชีวิตนั้นมีความสุขให้ <laughs> นะครับ บางครั้งชีวิตนั้นก็มีความทุกข์อย่างรุนแรงบางครั้งก็มีความสุขจริงๆนะครับมีครั้งหนึ่งผมเคยเจอภาวะที่ไม่สามารถอธิบายได้เลยว่าไปพบอะไรมาแต่เป็นภาวะที่ร้องไห้แล้วก็หัวเราะในเวลาเดียวกัน ผมได้ไปค้นในเน็ตว่าอาการอย่างนี้เป็นอาการอะไรกันแน่บอกเป็นอาการภาวะร่างกายป้องกันตัวเองจากความโศกเศร้า จึงต้องบังคับให้มีการระบบร่างกายจากถึงจุดสุดยอดของการร้องไห้จนเป็นหัวเราะออกมาเพื่อให้เกิดความสมดุล แล้วพอผมร้องไห้แล้วก็หัวเราะมันมากเลยนะครับโอ้ยเหมือนในหนังเลยนะครับดังนั้นถ้ามีการแสดงบทหัวเราะร้องไห้เนี่ยผมทำได้สบายมากเพราะเคยเจอประสบการณ์จริงอย่างนั้นมาแล้วเป็นภาวะที่มีความเจ็บปวดอย่างรุนแรงถึงขีดสุดจนกระทั่งหัวเราะออกมาแล้วก็ร้องไห้สลับไปสลับมาอยู่นะรู้สึกเป็นการเพลิดเพลินทีเดียวนะครับพี่น้องคงจะมีประสบการณ์อย่างนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับดังนั้นในเวลานี้กษัตริย์ดาวิดก็มีภาวะความทุกข์เหมือนกัน ได้บอกว่าแม้ข้าพระองค์จะเดินไปยังหุบเขาเงามัจจุราชก็ไม่กลัวอันตรายใดๆนะครับแท้จริงประเทศอิสราเอลมีหุบเขาเงามัจจุราชจริงๆนะครับผมได้ถ่ายภาพได้เอาภาพให้ท่านดูนะครับเป็นบริเวณแห่งหนึ่งชื่อว่า The Valley of the Shadow of Death เป็นที่ที่เป็นเส้นทางเดินที่คนนั้นจะสามารถผ่านไปอีกฟากนึงได้นั้นจะต้องเดินผ่านหุบเขาแห่งความตายนี้ไปนะครับหุบเขานี้เวลาเที่ยงตรงเท่านั้นจึงจะสามารถมีแสงสว่างในบริเวณหุบเขานี้ได้ ถ้าเกินจากนั้นไปก็จะมืดตลอด 24 ชั่วโมง และหุบเขานี้ก็จะเป็นที่ที่มีโจรมีพยันตรายมีคนที่ดักปล้นฆ่าอย่างรุนแรงในสมัยนั้น ดังนั้นเวลาที่มีความอยู่ในก้นบึ้งของชีวิตหุบเขาก็จะมืดสนิทดาวิดก็ได้ใช้เปรียบเทียบว่าแม้ว่าตัวเองจะต้องผ่านในเส้นทางนี้ในบางครั้งการเดินตอนนั้นพระเจ้าก็ดาวิดก็ตรัสว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วย เหมือนพี่น้องเดินผ่าน เมรุเผาศพนะครับท่านก็สามารถจะอธิษฐานแรงขึ้น <laughs> แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นวันนี้เราจึงมาดูว่าเอ๊ะแล้วเวลาที่เราอยู่ในความสำเร็จนั้นก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เวลาที่เราอยู่ในความตกต่ำนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่อาการนั้นรักษาไม่ได้แล้ว หมอบอกว่าไม่สามารถรักษาได้แล้วกลับบ้านไปเถอะ ไม่ใช่หายนะครับไปตายที่บ้านเถอะ ไปเสียชีวิตที่บ้านเถอะนะครับหรือว่าภาวะที่ไม่สามารถจะใช้หนี้สินได้แล้วหนี้สินล้นพ้นตัวรายได้ก็ชักหน้าไม่ถึงหลังหรือภาวะที่เรามีความขัดแย้งในความสัมพันธ์นะสามีหรือภรรยาต้องสูญเสียไปอาจจะต้องทิ้งไปหรือต้องเสียชีวิตไปวันหนึ่งเมื่อเราถึงจุดที่จะต้องเรียกว่าอยู่ใน shadow of the death นั้นนะอยู่ในก้นบึ้งแห่งชีวิตนั้นเราจะต้องทำยังไงกันดีวจนะพระเจ้าตอนนี้จะเป็นคำตอบสำหรับท่านเอเมนไหมครับดังนั้นก่อนที่เราจะรู้วิธีการนั้นเราจะมาดูว่าแท้จริงแล้วมีความจริงบางอย่างซึ่งเราจะต้องตระหนักถึงความทุกข์สุดยอดของชีวิตว่ามีความจริงที่เราต้องจดจำอะไรบ้างนะครับประการแรกจึงมาดู5ประการที่เราต้องจดจำหรือเราต้องทราบเวลาที่เราเจอความยากลำบากนะครับเหมือนภาษิตของสนูบอกว่ารู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งต้องรู้ก่อนว่าไอ้ความทุกข์ยากลำบากเนี่ยมันมีลักษณะธรรมชาติอย่างไรเพื่อเราสามารถจะต่อกรกับมันได้นะครับประการที่1ก็คือความทุกข์ลำบากอย่างแสนสาหัสนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้พี่น้องพูดเลยครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเกิด ท่านจะอายุเท่าไหร่นะครับจะร่ำรวยแค่ไหนหรือจะมีสุขภาพแข็งแกร่งเพียงไรเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงความทุกข์ลำบากได้ ในชีวิตที่ต้องดำเนินไป ในยอห์นบทที่16ข้อ33บอกว่าในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากลำบากพระเยซูได้บอกเราแล้วว่าท่านที่อยู่ในโลกนี้ท่านจะประสบกับความทุกข์ยากลำบากภาษาเดิมในที่นี้หมายความว่าเป็นปัญหาเป็นความเดือดร้อนเป็นความทุกข์ใจนะครับเป็นการถูกโกงขโมยขึ้นบ้าน นะครับน้ำแห้งลูกค้าเบี้ยว นะครับซื้อเครื่องแม็กมาใหม่แล้วก็เสียตั้งแต่วันแรกอันนี้เป็นต้นนะครับ มีผลิตภัณฑ์หนึ่งก็ออกใหม่เรียกว่า iPhone 4 โอ้โหพี่น้องมีใครอยากได้ไหมครับ อยาก iPhone 4 ผมอยากได้มากเลยรู้สึกว่านะบอกพระเจ้าว่าพระเจ้ามันเป็นเครื่องมือในการรับใช้พระเจ้านะ <laughs> พระเจ้าบอก Are you sure <laughs> ปัญญามาเหตุผลนะครับ iPhone 4 นั้นเกิดปัญหาอย่างแรงที่ช่วงที่ผ่านมาที่มีการเปิดตัวที่สหรัฐอเมริกานะครับเป็นเครื่องที่กำลังยอดนิยม Top Rating ของสมาร์ทโฟนระดับโลกนะครับเป็นปัญหาที่พบว่าระบบคลื่นสัญญาณนั้นมีภาวะที่คลื่นสัญญาณอ่อนในบางช่วง แล้วก็สตีฟ จ็อบส์ก็มาแก้บอกว่าแท้จริงแล้วระบบคลื่นสัญญาณนั้นทันสมัยมากเพราะใช้กรอบของโทรศัพท์เป็นเครื่องรับสัญญาณไม่ต้องมีเสาสัญญาณเพราะนั้นเวลาคนโทรเนี่ยก็เอามือไปปิดนะครับตรงเครื่องรับสัญญาณเอาไว้เพราะนั้นวิธีการแก้ของสตีฟ จ็อบส์ก็เลยแถมไอ้ปลอกให้นะครับเพื่อว่าไม่ให้มือไปโดนในช่องสัญญาณ แล้วก็พยายามแก้ไขกันเราพบว่าแม้ธุรกิจนั้นบางช่วงมาเวลาที่ถึงจุดพีคสุดนั้นก็ยังเจอปัญหาที่คาดไม่ถึงนะครับ